ร้อนน่ะ ทำไมไม่มีใครมาสักคนเนี่ย กุ้ย
หืม เออคุณพี่ครับคุณพี่ครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้จัดการธนาคารนะคะ เอ่อ พอดีว่ากำลังจะมาหาซื้อบ้านแถวนี้ คนนี้เป็นผู้ช่วยของดิฉันเอง คุณพอจะทราบไหมคะ ว่าบ้านไหนที่เขาต้องการขายบ้าง
มีอยู่หลังหนึ่งครับในซอยข้างในนี้ครับที่เขาติดป้ายประกาศขายอยู่ครับ
จริงเหรอครับ
ครับสามารถขับรถเข้าไปในซอยนี้ได้เลยครับ
อืม พอดีว่าดิฉันไม่ใช่คนในท้องที่อะค่ะ เลยไม่คุ้นเคยทาง รบกวนคุณไปเป็นเพื่อนพวกเราสักแป๊บได้ไหมคะ เดี๋ยวพวกเรามีค่าเสียเวลาให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปก็ได้ครับ
โอเคงั้นพี่เชิญเชิญเลยครับพี่ ขึ้นรถครับ
นี่ครับพี่นี่ครับพี่หลังนี้เลยครับที่เขาติดป้ายประกาศขายครับหลังนี้ครับพี่
อืมแล้ว พี่รู้จักเจ้าของบ้านไหมครับพี่
อืมไม่รู้จักครับพี่โทรหาเบอร์นี้ได้เลยครับ
ยังไม่ค่อยถูกใจพี่เลยอะ มีหลังอื่นแนะนำอีกบ้างไหม คือพี่ต้องการแบบหลังใหญ่ๆเลยอะ
อืมไม่มีแล้วอะครับ ในซอยนี้มีแค่หลังนี้หลังเดียวครับที่ติดป้ายประกาศขายครับ
พี่ พี่ยังมีบ้านแถวนี้ที่รู้จักแล้วก็แนะนำไหมครับพี่ ผมนี่ปวดหัวแล้วกับกลุ้มใจกับผู้จัดการผมมากเลยอะ เขาอยากจะซื้อบ้านให้ลูกสาวเขาอ่ะ
อืมไม่มีแล้วครับพี่มีแค่หลังนี้หลังเดียวเองครับ นั้นเดี๋ยวผมขอไปทำธุระก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ร้อนมากด้วย
ใช่ใช่พี่ข้างนอกก็ร้อนมากเลยอ่ะงั้นเราไป คุยกันในรถไหมพี่ในรถมันเย็นเนาะ เราไปคุยกันในรถแป๊บเดียวเองนะพี่นะ ครับพี่ไป ไปคุยกันในรถครับ
แล้วน้องรู้ไหมว่าบ้านหลังเมื่อกี้อะเขาขายเท่าไหร่
อ๋อ ไม่รู้อะครับรู้แค่ว่าเจ้าของเขาจะขายบ้านแค่นี้เองครับ
อ้าวเหรอครับ
ครับ
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เธอลงไปดูสิ
ครับ น้อง นี่น้องมาชนรถพี่ได้ไงเนี่ย ไปไปไปเลยไปเลย ไปคุยในรถไปเร็วๆน้องร้อนมากเลยเนี่ย ดูดิ ไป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 ขึ้นมาขึ้นรถ นี่น้อง น้องเดินยังไงเนี่ยมาชนรถพี่เนี่ย แล้วที่ถืออยู่นั้นมันอะไรอ่ะ
เอ่อถุงกับข้าวครับ ผมไปซื้อกับข้าว แล้วเงินไม่พอ จะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินครับ
ไหนผมดูหน่อยสิ นี่มันถูกเลขท้ายสามตัวนี่หว่า
ไหน ลองเอาที่ตรวจลอตเตอรี่อยู่หลังเบาะอ่ะ ตรวจให้น้องเขาอีกรอบสิ
โหน้อง นี่น้องถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะน้อง
โอ้โห น้องโชคดีมากเลยนะเนี่ย จะรวยแล้ว เงินได้หกล้านแน่
จริงเหรอครับพี่ ผมจะได้เอาเงินไป สร้างบ้านให้แม่แล้ว
เออ แล้วน้องมีบัตรประชาชนไหมเนี่ย ดูสภาพน้องแล้ว ไม่น่าจะมีบัตรประชาชนนะ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยไปขึ้นเงินไม่ได้นะ
ไม่มีเลยครับ ผมไม่มีเลยครับ เอ่อพี่แล้วทำไงดีครับพี่
อืม งั้นเอางี้นะน้อง เดี๋ยวพวกพี่เนี่ย ขอซื้อลอตเตอรี่นะ เดี๋ยวพวกพี่จะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเอง แต่ว่า ขอซื้อในเงินสามล้านนะ ถ้าน้องจะขายก็ขาย ถ้าน้องไม่ขายก็ไม่เป็นไร
ผมเอาครับ เอาครับ ผมจะได้เอาเงินไปสร้างบ้านให้แม่ครับ
อืม ถือว่าช่วยๆน้องเขาหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าพี่ดูแล้วอ่ะ น้องเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ใช่ เอ่อ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่หนึ่งล้าน ผมหนึ่งล้าน แล้วก็ผู้จัดการผมหนึ่งล้าน ถือว่าช่วยช่วยน้องเขานะ
อืม อ่าอ่าก็ได้ น้องเขาจะได้มีเงินไปสร้างบ้านให้แม่
แต่ว่า พี่ต้องไปเอาเงินสดที่ธนาคารนะ แล้วก็พี่ต้องสัญญากับพวกเราว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกให้คนอื่นฟังเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น ผมขอให้พี่เป็นอันเป็นไป
อืม ได้ครับได้ครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครครับ
พี่กลับมาเอาอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่มีอะไร
แล้วนี่พี่จะไปไหน
เอ่อไปทำธุระนิดหน่อย นี่ครับ ได้แล้วครับ
เออเดี๋ยวพี่เอาเงินให้ผมนะ เดี๋ยวผมรวบรวมเงินแล้วเอาไปให้น้องเขาทีเดียวเลย
อ๋อได้ครับ แล้วพี่ครับ พี่ไม่นับก่อนเหรอครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ผมเชื่อใจพี่
อ่ะเอาเงินไปแล้วเอาลอตเตอรี่มา ลอตเตอรี่อยู่ในมือพี่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเงินกัน
อ๋อ อ๋อ
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ ปวดท้องอ๋อหิวข้าวอ๋อ
นึกว่าอะไร น้องคะ เดี๋ยวพี่จะขอน้องไปซื้อข้าวให้น้องคนนี้เขาหน่อย สงสารเขาสงสัยไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าละ เออแต่ถ้าว่าน้องไม่ไว้ใจนะคะ เอาลอตเตอรี่นี้ไว้กับน้องเลยก็ได้ค่ะ แต่พี่บอกน้องไว้ก่อนนะ น้องห้ามตุกติกนะ ถ้าน้องตุกติกอ่ะ พี่เอาน้องตายแน่
อ๋อได้ครับ ผมไม่หนีอยู่แล้วครับ
พี่เป็นไรอ่ะ
เอ่อ พี่มีเรื่องจะสารภาพอ่ะ พี่โดนโกงเงินไปหมดแล้ว
ฮะ อะไรนะ ทำไมพี่ถึงมาบอกหนูตอนนี้ รู้ไหมว่าเป็นเงินเก็บของเราทั้งสองคนเลยนะ
พี่ขอโทษนะ
แล้วต้องทำยังไงล่ะ โทรแจ้งตำรวจไหม